อ่ะสวัสดีค่ะ
ตอนแขกที่ของ
มารับชม
สบายแล้ว
วันนี้ป้าซอเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
จ้ามีก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวปลาซอนะคะ
ร้านป้าซอมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
จ้า
กำลังทำเลยค่ะ
มีอ่ะมีหมูสดแล้วก็มี หมูเปื่อยจ้า
มีหมูสดกับหมูเปื่อย
จ้าแล้วก็มีหมูเปื่อยจ้า
นี่ไง โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ
จ้า ทานได้นะคะมาทานได้นะจ้ามากันนะจ้าหมดแล้วหมดเลยนะจ้า
ดูป้าซอทำก่อนนะคะ
มาจ้าไม่อั้นจ้า
หอมน้ำซุปไปถึงบ้านเลยป้าซอ
จ้ามาเลยจ้า
นู่นอยู่สวนคุณพอลลี่ก็ได้กินน้ำซุป
มาเลยมาเลย
นี่น้ำซุปเต็มหม้อเลยนะคะกำลังทำใหม่ๆเลยนะคะ
ใหม่ๆจ้า
เราจะมาประเดิมเป็นคนแรก ว้าว
จ้า
น้องเฟิร์นโอ้โห
มากินได้นะจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า
หอมไหมน้องเฟิร์นหอมไหม มาเด้อมาเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ย
อ่ะมาชมน้องเฟิร์น
ว
ได้แล้วหนึ่งถ้วยนะคะ
ได้หลีอยู่นะทุกคน
หมูสดหมูเปื่อยจ้า
ของน้องเฟิร์นหมูเปื่อยเหรอ
จ้ะ
หมูสดหมูเปื่อยนะจ้า
อ๋อของ นี่ค่ะเจ้าภาพอยู่ตรงนี้นะคะ น้องเฟิร์นมาทำอันนี้ให้หน่อยเร็ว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 นี่ทำกระดาษลงนะคะ ก็จะเห็นเจ้าภาพ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
สุขสันต์วันเกิดคุณเดย์นะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดคุณเดย์ คุณเดย์นะคะ ชูศรีพรหมณีพร้อมลูกสาว
อ๋อหนูจำได้แล้วคนนี้
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวจนกว่าจะหมดร้านป้าซอในวันที่ 16 เดือน 11 ปี 64 นี้ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณเดย์นะคะ
ขอให้โชคดีมีมันนี่จ้า มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ
ขอให้คุณเดย์โชคดีนะคะ ขอให้คุณเดย์โชคดี ทันทีนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะที่ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะชาวยูทูบเบอร์บ้านกกอกค่ะ
เลี้ยงไม่อั้นจ้าเลี้ยงจนหมดจ้า
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวชาวยูทูบเบอร์บ้านกกอกวันนี้นะคะ เนื่องในวันครบรอบวันเกิดของ
จ้าอิ่มแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าไม่อิ่มก็เอาใหม่ได้นะจ้า
คุณเดย์ค่ะ
เบิ้ลได้จ้า
<laughs> เบิ้ลได้เหรอ
จ้า
รู้สึกน้ำหนูจะอืดแล้วปะซอ
จ้านั้นก็แล้วแต่นั่นอาจารย์นั่นน่ะเขาทำให้แล้ว
น้ำอืดแล้วก็มาเอาน้ำใหม่
เปิดเอาเลย
เอาน้ำเพิ่มนิดหน่อยนะคะเพราะว่า
จ้าเปิดเอาเลยจ้ามาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวนะจ้า
เดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดอยู่ขออนุญาตทำคลิปก่อนนะคะ
ป้าเฟือง
มีเครื่องนอนตื่นแล้ว
มาเลยจ้าได้กินก๋วยเตี๋ยวลุกไม่ไหวแล้วคนบางคนนะจ้า
นี่จะตักเองนะคะ
หมดแล้วหมดเลยนี่แหละต้องรีบลุก ได้กินก๋วยเตี๋ยวเปิดหม้อก๋วยเตี๋ยวทนไม่ไหวแล้วจ้ามาเด้อจ้า
หอมกลิ่นหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเลยนะคะ หอมกลิ่นหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเลย
จ้า
เติมน้ำเติมผักเพราะว่าทำนานแล้ว
ที่จะให้ทำเองอีก
เติมน้ำเติมผักมานะคะ
ทำเองก็ได้จ้า
เพราะว่า
นี้เดี๋ยวนี้ให้ทำเอง
ทานนานแล้วนะคะนี่คณะเจ้าภาพ
ทำเองก็ได้จ้า ชิมหม้อให้หน่อยนะเพราะว่าป้าซอไม่ได้ชิมเติมอย่างเดียวจ้า ออดเอ้ยมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ขอบคุณค่ะเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วจ้า
โอ้ป้าซอทำถ้วยที่3แล้วนะคะ ถ้วยแรกเป็นของหนูนาค่ะ ถ้วยที่2เป็นของน้องเฟิร์นนะคะ ถ้วยที่3เป็นของพี่เฟื่องนะคะ เรามีป้าซอมีลูกค้า3คนแล้ว โอ้โห
เปิดแล้วเปิดเลย
เปิดแล้วเปิดเลยไม่ปิดทั้งคืนเหรอ
หมดจนกว่าจะหมดค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TC Channel นะคะ เราได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วเจ้ยแจ้ว คนที่นอนอยู่ก็ต้องรีบลุกหมดแล้วหมดเลยนะคะ รีบออกมาเลยนะคะ
ไม่ลุกไม่ได้กินจ้ะ
บอกว่าไม่ลุกไม่ได้กินมีแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ เรามา
คนที่ลุกก็ต้องมาผิด
กินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าซอนะคะ วันนี้ป้าซอมี เจ้าภาพใจดีนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ
หายไปไหนมา
ได้ยินเสียงภาษาเรียกก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก๋วยเตี๋ยวจ้า เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วจ้า
มาเลยจ้ามาเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า ไม่อิ่มไม่เป็นไรมาเติมจ้า อ้าวเฮ้ยสองตัวนี่กินหรือเปล่าจ้า ไม่ลุกไม่เจอไม่แจ๊ะเลยเลยลูกชายฉัน
อุ๊ยทำไมน้อยจัง
อ้าวก็ให้เบิ้ลไงคะ
ใส่ผักให้แน่
ไอ้ผักก็ใส่เอาเองเพราะว่าไม่รู้ว่าจะกินมากกินน้อยนะคะ
นะครับ
เอาเปล่าจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
แป๊บหนึ่งก็ได้จ้า
ครับผมเนาะ เดี๋ยวเราไป
ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก็เดินทางมานะฮะแล้วก็จะกลับมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ
เอาเด็กๆเนี่ยมีของกินเนี่ย เด็กๆนี่โกดี้โจดี้ เอาไหมเนี่ย
ถ่ายต่อ ถ่ายไม่ครบ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
กลัวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว กลัวก็จะเหลือ
TC Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ